เจ็ด การค้นพบที่น่าขนลุกในอียิปต์ อันดับที่ เจ็ด การค้นพบห้องแห่งความลับในพีระมิดแห่งกีซ่าที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บซ่อนความลับโดยไม่มีทางเข้าปกติทำให้นักวิทยาศาสตร์สงสัยในระบบโครงสร้างอันลึกลับนี้ อันดับที่ หก มัมมี่ห่อด้วยหนังสือภาษาอิรัสคันที่เผยให้เห็นภาษาที่แทบไม่คุ้นเคยและบ่งบอกถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในสมัยโบราณ อันดับที่ ห้า พีระมิดหักมุมที่ช่างปรับเปลี่ยนอาคารให้มีองศาเฉพาะเพื่อความมั่นคงและสร้างความโดดเด่นในงานสถาปัตยกรรมของชาวอียิปต์ อันดับที่ สี่ โลงหินแกรนิตขนาดมหึมาที่ออกแบบอย่างชาญฉลาดมีน้ำหนักถึงขนาดเปรียบเทียบกับช้างตัวเต็มวัยสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยีในสมัยนั้น อันดับที่ สาม ห้องเวิร์กช็อปสำหรับทำมัมมี่ที่เผยให้เห็นกระบวนการดองศพที่ซับซ้อนและพิถีพิถันเพื่อให้ร่างกายคงไว้พร้อมสำหรับชีวิตหลังความตาย อันดับที่ สอง มัมมี่จระเข้ที่ได้รับการถนอมรักษาไว้อย่างพิถีพิถันเป็นตัวอย่างของการผสมผสานศิลปะและพิธีกรรมในสมัยอียิปต์โบราณ อันดับที่ หนึ่ง กระดาษปาปิรุสจากหนังสือคนตายที่เป็นเอกสารสืบทอดความเชื่อและความรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตหลังความตายซึ่งยังคงสร้างความประหลาดใจให้กับนักวิทยาศาสตร์จนถึงทุกวันนี้ และนี่คือ